สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับเราเจจะพาพี่น้องนะครับมาศึกษาหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับ พี่น้องจากสวนที่เพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จแล้วนะครับมีหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องเข้ามานี่โอ้สมปุ๋ยนะครับ พี่น้อง
<laughs>
หลายอย่างหลายแนวบักเงาะบักทุเรียนมากล้วยนะครับก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
แนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
อ่า ผมนายสมคิดฤทธิ์ผล
ครับ
เป็นเจ้าของสวนอยู่นี่ละเฮ็ดไปจั่งซั้นละเฮ็ดบ่เป็นดอก
ครับ <laughs> พิกัดเฮาอยู่ไสพ่อเพื่อพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง
โอ้ นี่มันอยู่ไอ้คลองชลประทานคลองใหญ่นี่
ครับของใหญ่เส้น
เอ่อเลยโรงเรียนไอ้มัธยมออกมานี่เราก็สิมาฮอดคลองใหญ่ก็เลี้ยวขวามาเลยในราวสองกิโล
ครับ ครับ แถวๆบ้าน
บ้านดอนงัวบ้านดอนงัว
ก่อนเข้าดง บ้านดอนงัวเนาะ
ครับ
ครับ
ตำบลหนองมะฮี
ครับมีหยังแหน่พ่ออยู่ในหัวในสวนเฮานี่
มีหยังก็มีบักเขียบแหน่ เงาะแหน่ ทุเรียนแหน่
ครับโอ้ยหลายอย่างหลายแนว
กล้วยแหน่
ครับ
บักหุ่งแหน่ ใบกระท่อมแหน่ ผู้ใดอยากก็มายำ
โอ้ ถ้าอยากก็มายาม
มายำ
<laughs> ยาม
<laughs> ถ้ามาสวนบ่ได้ซื้อ
เออมายามฟรีเลย
ยำฟรีเลย
สุดยอดนะครับพี่น้องเนี่ย
อ่า กล้วยคือกันถ้ามันสุกก็ได้กิน มันบ่สุกก็บ่ได้กิน
ครับ เฮ็ดมาจักปีแล้วครับพ่ออยู่นี่
นี่หกปี ปีที่เจ็ด
หก ปีปีที่เจ็ดเนาะ
ครับ
ทุเรียนนี่จักปีพ่อต้นงามๆเนี่ย
ต้นนี้บ่
ครับ
หกปี
หกปี
ปีที่เจ็ดนี่
อืมเป็นหมากแล้วบ่ครับเนี่ย
ต้นนี้ล่ะเป็นหมาก
เป็นหมากแล้ว
แต่ว่ามันเป็นม้วนนี่มันก็เป็นดอกหมดแต่ว่ามันบ่จับปีนี้
โอ้ครับ
ก็ยังว่างมตอนนั้นข้าวโพด
ครับ
งมนกข้าวโพด
อากาศก็อยากร้อนนำแหน่เนาะ
อากาศก็ยังร้อนโอ้ย
เออ ดอกร่วง
ลำบากเฮ็ดมันก็บ่เฮ็ดบ่ทันเด้ของสองตายายเท่านั้น
ครับอืมเฮ็ดสองตายาย
สองตายาย
ครับทำสวน
ทำสวนยายก็ไปเอาหลานทีเดียว
เออ
ไปเอาหลานรับหลานจากโรงเรียนถ้าเราอยู่เราเว้าเป็นแล้วเราเว้าเก่ง
ครับ แต่ก่อนแต่กี้มันเป็นที่ลักษณะใดพ่อเนี่ย
เป็นที่นาเฮานี่
ที่นาบัดนี้เรามาถมขึ้นบ่
แต่ก่อนนี่บ่ได้สมแต่แต่ก่อนนี่มันก็เลยมันถามขายให้ไผเขาก็บ่ซื้อ
อ้าว
<laughs>
<laughs>
ก็เลยบ่มีแนวสิเฮ็ดขุดสาเลี้ยงปลา
ครับ โอ้ขุดสาเอาดินจากตัวนี้
สามบ่อสี่บ่อพู้นได้นี่
หลายบ่พ่อ
ขุดนี่
อืม
ขุดแล้วขุดจนไปฮอดอั่นเถียงพู้นติ
ครับ
เลี้ยงปลาบ่ได้รูป
เออเลี้ยงปลาก็ลบ
บ่ รูปบ่เป็นตาเอาบัดนี้ยายเลาคิดจั่งใดว่าเอาเดี๋ยวเอาได้อันพันธุ์บักเขียบอยู่เทิงเถียงนาเทิง
มัน อ้าว ครับอืม
ต้นนั้นปีนั้นก็เลยเฮ็ดใส่ต้นเดียวนั่นขายได้พันห้า
บักเขียบนั่น
บักเขียบหนังเฮานี่ตินี่นี่
โอ้ต้นเดียวได้เงินพันห้า
ได้เงินพันห้าเอาเลยเว้ยบาดนี้
<laughs> เริ่ม
เริ่มหมุนใหม่แล้วบัดนี้ถม
เออ
ก็ยังว่าขุดสามพันขุดบ่อละสามพันถมบ่อละสองหมื่น
ครับโอ้ บัดนี้ก็เอาดินมาถม
บัดนี้เขาเอาดินมาถมเบารถเข้าเตื้อรถดำนี่มาถมขึ้นบาด
ถมสระ เออ <laughs>
ถมขึ้นปลูกเขียบบาด
ครับอืม
ปลูกเขียบ ปีสองปีมันก็ได้แน่อยู่แล้วเขียบก็ได้อยู่ปีละสองสามหมื่นอยู่
ครับ เออ ครับ
ตั้งแต่กี้มันเต็มเลย
โอ้แต่กี้เป็นป่าบักเขียบทั้งหมดเนี่ย
เต็มหมด ป่าเขียบทั้งหมด
ครับ
กิโลละห้าสิบเว้ยขายห้วย้
โอ
สามสี่หน่วยเฮาได้กิโลนี่มันนี่มันม่วนนี่มันบ่ค่อยได้รักษามันง่วมแต่น้ำมันนี่กับง่วมข้าวโพด
ครับ ครับ
มันก็เลยไปบ่ใหญ่เลยบาด
เออ
ก็เลยมันตายก็ตัดถิ่มนำมันน่ะนะ เฮ็ดไป
บัดนี้ก็เอาพืชตัวใหม่ลงมาเสริมไปนำ
บัดนี้ก็เอาทุเรียนมาใส่
อืม
ทุเรียนก็ตายแล้วตายอีก
ครับก็ปลูกทั้งปลูกทั้งตายแต่
ตั้งปลูกตั้งตายตายก็ปลูกไหม
แต่บ่ยอมแพ้
บ่ยอม
<laughs>
สู้หัวขาดค่า
ครับ
บางหนึ่งหันใบกระท่อม
โอ้
อาละวาดแน่นอนล่ะ
ครับ <laughs> กระท่อมก็มาปลูก
บัดนี้เอากระท่อมมาอีก
เออ
ขวดเกือบพันต้น <laughs> พันรอบ
โอ้ <laughs>
ปลูกงามแบบบ่มีผู้ซื้อบัดนี้
เอ้าตลาดตายเลยบ่ครับพ่อ
ตลาดตาย
บ่ได้ขายเลย
บ่ได้ขายรูปบางอย่างก็ขายน้ำเลาะบ้านเลาะหยังที่เขา
โอ้ ครับ
ยามเขานั่นเขาก็มาสั่ง เก็บไปเขาเทื่อละร้อยสองร้อย
ครับ
พอได้ให้อันเรียนน้อยไปโรงเรียน
อืม แต่หั้นบ่คือความคิดเราตอนลงทีแรก
บ่บ่บ่ความคิดลงที่แรกเขาสิมาซื้อเขาประกันราคาให้เลย
ครับ โอ
ต้อนไปเอานั่น
ครับ ตอน
ต้นละสองห้าพุ่น
อืม
รูปติล่ะ มึงตายบ่วะ
เออ
เฮ็ดหยังก็พอบ่น่ะ
บ่ยอมอีก
บ่ยอมอีก
หาแนวใหม่อีกบ่ครับมาลงบาด
เอาแนวไม้บัดเอาทุเรียนลงทุเรียนอย่างเดียวบัดนี้สิโลกกล้วยออกสิ
<laughs> เออ ครับ
เทียนแต่ทุเรียน อย่างเดียว
ทุเรียนเป็นพันธุ์หยังครับพ่อเนี่ย
หมอนทองกามีนกกาจิบ
อืม
ไอ้ก้านยาว
หลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์
อันนี้สายพันธุ์ใดมันพอรู้สึกว่ามันดูแลง่าย
ดูแลง่ายสู้อันนี้บ่ได้
ครับ
สู้หมอนทองบ่ได้
โอ้หมอนทองนี่ดูแลง่าย
หมอนทองนี่ดูแลง่ายกว่า
ครับ
นี่ ปีที่สองที่นี่นี่นกกระจิบ
อืมนกกระจิบ
ม่วนม่วนตัวหน่อยม่วนม่วนนี่ปลูกปีกาย
ครับมันปลูกใหม่ก็มีเด้อพี่น้อง
ปลูก ปลูกไม้ซับไปเรื่อยๆม่วน
เออ เออแต่ อย่ายอมแพ้เนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่ยอมเพลงได้บ่ยอมสู้หัวขาดค่า
การเฮ็ดเกษตร <laughs> หัวขาดค่ะ
ม่วนนี่ปีเข้าปีที่สองนี่
ครับ
ม่วนมันหมกเข้าปีที่สองนี่ปี
อืม คือจั่งหลายคนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ผลมันก็เซาไปก็มีนะครับปล่อยรกร้างไปครับ
ครับบ่สู้ที่ใจใจบ่สู้
โอ้ต้นนี้งามเนาะพ่อเนาะ
สองปี
โอ้
นี่ ตั้งแต่ปลูกที่แรกไอ้แม่แม่ว่าสิอั่นซับขึ้นบัดหาก็ซัดขึ้นแล้วร่วงร่วง
ครับ
มันบ่แม่นจั่งซั้นที่แรกเราบ่รู้จัก
ครับ
บ่รู้จักที่ว่าเราอันนั้นบ่รู้จักแต่งกิ่งแต่งหยัง
ครับ
นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดบ่รู้จักืตัดใบน้อยใบหยังมันออกก้านน้อยก้านทูบ
อ ม โอ้ โอ้มันต้องตัดออกบ่พ่อ
ตัดตัดแต่ง
โอ
นี่เห็นบ่ล่ะถ้าแต่งมันก็โลก
้ ตัดแต่งโอ้
ต้นนี้มันยังน้อยอยู่บ่กล้าแต่ง
ครับ ว่ามันง่าหลายมันสิดีบ่แม่น
บ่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 นี่เราต้องเฮ็ดออกแนวนี้
โอ้ ครับต้องแต่งให้มันโล่งออกจั่งซี้
แต่งออกให้มันโล่งสิ
ครับ
ตั้งแต่กี้บ่รู้แต่ว่ามันบ่ได้ผลแม่นหยังมันสิเป็นก้านธูปเห็นบ่ขึ้น
อืม ครับ
คือแบบปลายมันนี่บ่รู้บ่รู้เรื่องอิหยังก็ยังว่าเอาค่อยตู้ไปใส่นา
ครับ เออ <chuckles>
มันก็เลยบ่น่ะบัดนี้ก็ไปหั้นไปนี่ไปเห็นไปอั่นเบิ่งของเขา
ครับ ครับ
อันนั้นอันนี้เขาก็แนะนำว่าขึ้นส่ำนี้ให้ตัดให้แต่งออก
อืม ครับ
ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งมันก็ซัดขึ้นรวยรวยรว้ยโอ้อ้าว
โอ ครับ ต่างเลยกับกับบ่แต่งนี่
โอ้ต่างกันหลายต่างกันหลายเบิ่งติล่ะนี่
ครับโอ้
เห็นบ่กับจั่งซั้นน่ะ
นี่
นี่บ่ทันได้แต่งนี่บ่ทันได้แต่ง
เลื่อนกันอยู่บ่พ่อ อายุนี้เลื่อนกันอยู่บ่สองต้น
ไป
นี่
เดือนกันอยู่ เดือนกันอยู่เดือนเดือนบ่แม่นเดือนปี
เดือนเดือน
เดือนเดือน
มันต่างกันบ่นั่น
ต่างกันแหละนี่นี่ถ้าแต่งนี่มันสิซัดขึ้นเกือบส่ำกันพู้น้น่ะ
ติ โอ ครับ ความรู้ใหม่อีกเนาะพ่อเนาะ
มันมันคาแต่นำมัน เวียกหลาย
ครับหลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างหลายแนวนั่นต้นนั้นก็ส่ำกันนี่นี่นี่ส่ำกัน ต้นต้นนี้ต้นนี้
โอ้
ปลูกพร้อมกัน
ครับ ดินเป็นดินหินแห่เนาะพ่อเนาะ
ดินโอ้ยเอารถเขาดีละเอารถดำเขามาถมดีละ
โอ้
บ่แม่นเอามาถมแล้วแต่วันนั้นนี่ถมเสมอแล้วก็เทกองไว้หาบทีละบาทนี่
<chuckles> โอ้
หาบมาใส่
แห่อีหลีเนาะแห่รุ่นใส่เฮ็ดทางแดงนี่พี่น้อง
เฮ็ดทางแดงเอานี่
เออดินทางแดงเลยนะ <chuckles>
หม้องใดเขาบ่จกเอาดินขายดินหยังก็ไปติดต่อ้เขามาติล่ะ
ครับ โอ ครับ
เขาเอามาลงเทให้
ครับ จกเบิดจักพันกว่า
ว่าจกจกสาสาหน่วยละสามพันถมหน่วยละสองหมื่นนี่ว่ะ
เออ ถมหน่วยละสองหมื่น <laughs> แต่ทางนี้ก็ผสมประสานนะพี่น้องมีกกกล้วยมี
<laughs> นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่บ่งามนี่สิตายแน่ว่าตายแน่นี่ปลูกความเขาแล้วหมู่ม่วนใหญ่นี่ได้นี่
ครับ อืม ต้นงามต้นบ่งาม
มันบ่แม่นงัว
โอ้
ตั้งแต่กี้มีงัวหลายงัวสิบกว่าโตเกือบซาวย้ายลงเข้ามานี่มันก็ม่อนเขาติล่ะ
ครับ อืม
ม่อนเขาก็มากัดติล่ะนี่ แหน
เอามันกินอยู่ซั่นบ่
กินแล้วว่ะ
เออ <chuckles> ครับ
ม่อนตายไปทางนี้ก็มีว่าสิถมนี่อีก เสียวปลูกนี่อีกให้มันบ่ได้ก็จัก
โอ้สาหน่วยใหญ่แฮงเนาะพ่อเนาะ
สี่ห้าตัว ใหญ่เด้อ
แล้วเก่งเมียก็บ่เนี่ย
ห้วยสามเมตร
โอ้บ่สนุกใส่น้ำ
มันเป็นสาคลองอัน
ครับ
ชลประทานตัว
โอ้สาคลองเพิ่นเพิ่นจก
นี่ ครับคลองเขาจกเขาเขาไม่เฮ็ดท่อน
ครับ อืม
เพราะว่าเขตมันบ่ได้อยู่นี่ได้เขตอยู่พี่แต่ว่า
โอ้แดงๆเนาะครับ
แต่ว่าก็ไปถามศึกษาเขาเขาว่าปลูก กินได้
ครับแต่ว่าห้าม
แต่ว่าเราบ่มีสิทธิ์ถ้าเขาอยากได้คืนก็เอาไป
อืม ครับ
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าบ่ว่ากัน
อืม เราก็เข้าใจ ข้างบนก็จะมี
นี่ละก็มีทุเรียนไปหนีไปหันสามต้น
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่กี้มันก็เต็มแล้วงัวกัดแน่นั่นแน่ตายไปนำ
เออ เออ นะครับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งส่วนปศุสัตว์เนาะพ่อเนาะ โอ้ย
นี่ก็บ่ได้สังเกตบ่ค่อยบ่ได้เข้าค่อยได้เข้าสวนนี่นี่ถ้าบ่สวนก็บ่ได้เห็นได้นี่
ทุเรียน ทุเรียนเป็นดอกงามเนี่ย <laughs>
<laughs>
โอ้เป็นหลายดอกพ่อ
ฮะ
นี่พวงเทิงก็มีเด้
แม่นบ่
อืม
นะ
โอ้มันก็เป็นพิษ
ตั้งแต่กี้มันมันผีที่บัดนี้จังว่ามันดีเห็นบ่งามันสิไปทางพุ่นหมด
ครับ อืม
นี่เพิ่นมานี่
โอ้มันเหลียกอกล้วย
เพิ่นนี่สิบ่แย่งหมู่เจ้าอยู่นี่ข่อยหนี
ครับ เออ
จังว่าได้ตัดตั้งแต่กี้มันเต็มเลยนี่พุ่นเต็มพุ่นตัดที่หมดนี่
ครับ อืม
ตัดเขาเมื่อซับให้เป็ดติบัด
ครับเออ เฮ็ดอาหารลดต้นทุนอีก
แรงบ่เสียฝนบ่เสียแล้ว
อืม อันนั้นปีบักงอก็มีบักงอก็ได้กินแล้วบ่ครับพ่อเนี่ย
บอกว่ากินแล้ว
โอ้ต้นใหญ่แล้ว
สองปีนี่
ฮะ
ต้นนี้ต้นนี้สองปี
สองปี
สองปี
อ้าต้นใหญ่ปานนี้บ่
จังว่าจังว่าเงือดอยู่คือกัน
โอ้ โห สองปีผู้มึงใหญ่เด้อพี่น้องเนี่ย
นั่นม้วนนั่นน่ะน่ะม้วนน่ะ
ครับ มันก็ผิดกันกับ ต้นอื่นนะ เป็นน้ำดิน
ทีแรกก็มันสิตายปลูกแต่มันพ่นเอาเจาะไปหันขุดหญ้าแล้วก็ได้เสียบไปเลย
ครับ เออ <laughs>
สิได้ยามบักฮุงบักหอยตั้งแต่กี้มันบักฮุงก็หลายตัว ต้นนี้บ่เป็นบ่ ดอก
ครับนี่
ต้นใหญ่นี่แหม
เออมันก็แตกยอดอยู่
เขาก็เอาแตงแตงเขาก็แตงแล้วบัดนี้ บัดนี้มันก็สิได้อันนั้นแตงแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วพอดีให้ เขาว่าพวกนั้นเขาว่าบัดนี้
ครับ
บัดหาม้วนนี่
ครับมาทางนี้ก็จะมีเป็ดนะครับพี่น้อง มีการเลี้ยงเป็ดปศุสัตว์
วันนั้นยามเกี่ยวข้าวยากก็มาซื้อเอา
ครับอืมอันนี้ก็มีขาย
เออ ขาย
ครับ
พอตามว่า เขาขายกันอยู่น้ำบ้านเฮาขายกินกันแบบไทบ้านไทบ้าน
ครับ อืม
กิโลละร้อยสามสิบ
ครับ
สามสิบห้าแล้วแต่จังหวะมัน
อืม ครับ เนี่ยครับเป็ดถ้าได้อยากได้ก็
ม้วนเป็ด
มาเบิ่งเอา
ม้วนเป็ดน้อยน่ะก็
ครับ
สี่ตัวร้อย นี่ออก
นะครับใส่ได้ครับสี่ตัวร้อยผู้ใดอยากได้ลูกเป็ดนะครับ
มาม้วน อืมปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
ย่างโก้
อืม สี่ตัวร้อยนะครับเนี่ย พอมีเบอร์โทรอยู่ครับ
เบอร์โทรมีอยู่
ครับฝากให้พี่น้องเฮาเพื่อพี่น้องเฮาอยากได้
เอาเลยป่ะ
ครับเอาเลย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สี่สามแปด
ศูนย์สี่สามแปดนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้
ติดต่อครับแม่นวายโลด
ครับผู้ใดอยาก
ยังไง
ได้เป็ด ลูกเป็ดพันธุ์เป็ด นะครับติดโทรติดต่อเขามา ทางนี้ก็มีไก่
อืมไก่เอาไว้ต้มกิน
ไก่ไปต้มกิน <laughs>
<laughs> หาไผมาเล่นนำถึกมื้อจังหวะบ่เหมาะก็ได้กินต้มไก่
ครับ เออ ถึงว่าเหมาะ
หามามื้อบ่เหมาะก็ได้กินต้มไข่ <laughs>
เออ <laughs> แต่ทางที่ออกหน้าโอ้เอิดของอยู่ของกินเนาะพ่อเนาะ
มีแต่ของม่วนนี่บ่ค่อยได้ซื้อดอกบางทีก็สองสามต้นก็พอได้
ครับ อืม โอเคเขาก็
ได้แก้ว
ป๊าดบักนาวมาดกคักครับพี่น้อง บักนาวก็มี
มีก็บ่ได้อั่นขายบ่ได้หยังดอกอันม่วนบักนาวบักนาวนั่นจักหน่อยน้องนุ่งหลานเดินมาก็
ครับ อืม ครับ
มาผู้ละถุงกะแลงกะแลงเอาเมือ
อืม แต่ว่าอาหารการกินเราบ่ค่อยได้ซื้อ
เอาเมือ บ่บ่
ครับ ปูปลาหน้าน้ำก็มี
เออซื้อก็ซื้อแต่ซี้นน่ะ
ครับซื้อได้ซี้น
<laughs>
ขายกินเป็น
มานายามคิดอยาก
เอาเป็นตัวก็สิกินบ่เบิดเนาะ
เอาเป็นโตกินบ่ว่า <laughs> หลายโพด
<laughs> เออ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายนะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์ครับ คุณพ่อ ครับเจ้าของสวนก็ขอลานะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ